เอาปอกผ้าครับพี่น้องกินปอกผ้าไม่แห้งหลาย อืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กับช่อง เพชรเองอ้วนอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เราจะไปใต้มะพร้าว อะไรนะเหมือนมาเกาะสมุยเลย ไม่ใช่แล้วมั้ง ร้อนขนาดเนี้ย มาพี่น้องเราจะไปต่อยมะพร้าว พี่น้องเอ้ย นี่เนี่ย ต้นนี้แหละเนี่ยเนี่ย ต้นนี้ก็ได้ต่ำดีเตี้ยดี ต้นนี้ต้นนี้ต่ำเตี้ยดีเนี่ยต้นนี้ นี่แหละ ต้นนี้แหละแก่ดีแล้วมั้งเนี่ย ลูกๆแก่บ่พี่น้อง คนใดรู้คอมเมนต์ได้นะครับเนี่ย แก่บ่แก่ สูงไม่ได้นะพี่น้องว่ามันต่ำๆเลยนะ <laughs> คิดว่ายังไงนะ <laughs> โอ้ เหมือนอะไรมั้ย เหมือนในที่อยู่ลพบุรีเนี่ย อืม ลงมาทั้งแซงเลยปุ๊บโอ้โหตกน้ำแล้วมั้งเนี่ย หัว อ๋อ นั่นแซงใหญ่ดิ อ้าวจะเรียกกันอยู่ จะเอาลูกไหนล่ะลูกพี่
เฮ้ยขโมยไม่ได้นะ
หล่นใส่ตัวเองนะ ฮึบเออ
ကိုကြီးကကောင်းကောင်းလာတယ်ပြပြကြကိုကြီးကကောင်းကောင်းပြပြဟိုကောင်ပဲဖို့ကမောနေပြီ
อืม
ဟိုဘွားအလက် လေး
<laughs> จะโดน
ကတက်တက်
มันยังกอดไว้ไม่อยู่นะ
ရောက်နေ
แล้วถ้าไหลลงมาเลยมัน
ဘောအလက်လေးကင်
เออ
တော့လို့တော့မမြင်နိုင်ဘူး။ညညမခက်တာ။